หนึ่งสอง
คุยกันเป็นชั่วโมงเลยพี่เปิ้ล
ได้ข้อสรุปยังไงบ้าง
เหรอ
ค่ะ
ก็สรุปว่าทางน้องเขาอะนะฮะ ที่เขามีเรื่องกับทางบริษัทเราเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเข้าใจผิด สิ่งที่เขานั่งกินเหล้าอยู่ทุกวันของเขาฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วบริษัทเราเนี่ยพนักงานเราเปิดไฟ รถเนี่ยแล้วมันไปกวนสายตาเขา ทีนี้เนี่ยเขาบอกคนอื่นไม่เป็นไรแต่ไอเนี่ยทำไมต้องอยู่คนสุดท้าย
อืม
แล้วเปิดไฟไปกวนเขาตลอด พอเขามารู้ทีหลังว่าที่เขาอยู่คนสุดท้ายเพราะเขามีหน้าที่ปิดตึก
อืม
รอรับเมียซึ่งทำฝ่ายบัญชีแล้วก็รอรับลูกที่ทำการบ้านรออยู่ข้างบนอย่างนี้ทุกวัน
อืม
พอเขาสตาร์ทรถเสร็จเขาก็ลงไปปิดตึกปิดนู่นเมียลูกก็ลงมาก็เป็นเหตุให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำไมต้องสตาร์ทรถแล้วสาดไฟใส่กูทุกวันที่เขานั่งกินเหล้าอยู่ พอมาตอนหลังเนี่ยเขาทำให้เขาเกิดอารมณ์ไงพอมาตอนหลังเขารู้ว่าอ๋อเหตุการณ์เพราะว่าอ๋อต้องขึ้นไปรับลูกรับเมียมาเขาก็เข้าใจ แล้วเขาก็เลย รู้สึกสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษ
แล้ววันที่เขาพกมีดมานี่มันมีเหตุการณ์ในวันนั้นหรือเปล่าคะ
ก็ในมันมีก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแล้วก็ มาวันที่มีเรื่องเนี่ยก็คือเหมือนเดิม
อืม
พนักงานของผมเขาก็ต้อง เปิดไฟเสร็จเปิดสตาร์ทรถเสร็จเขาก็ไปปิดบริษัทปิดอะไรให้เรียบร้อยปรากฏว่าเอาอีกแล้วไปส่องไฟที่เขานั่งกินเหล้าอยู่แล้ว เขาก็เลยตะโกนออกมาบอกว่ามึงเปิดไฟส่องกูทำไม
อืม
ใช่ไหมฮะทางคนของผมก็หน้านิ่งๆเฉยๆอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้อะไร สุดท้ายก็มองหน้ามอง ให้อวัยวะเพศมา
อืม
มองทำจุดๆอะไร พนักงานผมอ้าว ก็ลูกผู้ชายนะ ถ้าจะให้ก็ เดินมาเอามาให้เขาก็กวักมือมาที่
อืม
เท่านั้นแหละมันก็เลย เขาก็ข้ามมาเลยแล้วก็ถือมีดเอามีดเข้ามา แล้วก็อย่างภาพที่เห็นนะฮะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ไม่อยากโทษใครแล้วมันเกิดจากที่เขา มีอคติมาตั้งแต่ต้นว่าไปกวนการกินเหล้าของเขาเพราะอะไรพอเขารู้ว่าเพราะอะไรถึงเปิดไฟเขาก็เลย ค่อยๆเบาลงแล้วก็ขอโทษอย่างที่เห็นในภาพนะฮะ
สรุปว่าวันนี้แจ้
คือตอนนี้จบกันด้วยดีใช่ไหมคะ
งกี่ข้อหานะพี่เปิ้ล
อันนี้พี่เปิ้ลไม่ได้แจ้งนะฮะทางตำรวจเป็นคนแจ้งเองเพราะว่าพี่เปิ้ลบอกพี่เปิ้ลให้อภัยทุกอย่าง
อืม อืม
คือโอเคไม่เข้าใจไม่เป็นไรคือตอนนี้เนี่ย เราเข้าใจนะฮะสภาพเศรษฐกิจตอนนี้ ทุกคนก็อาจจะงานน้อยลงเงินน้อยลงอะไรก็อาจจะเครียดนะเนอะเครียดก็ต้องกินเหล้าแล้วก็อาจจะ มันขวางหูขวางตาแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เห็นใจเขาอะนะฮะเราก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วกันทีหลังก็อย่าทำแล้วที่สำคัญคือ ปรับทัศนคติของตัวเองกับเพื่อนบ้านใหม่กับคนของบริษัทพี่เปิ้ลใหม่ได้ไหมเพราะคนของพี่เปิ้ลเนี่ยเขาก็ทุกคนทำมาหากินไม่มีใครคิดจะมีเรื่องโดยเฉพาะคนที่มีเรื่องกับพี่เปิ้ลเนี่ยกับคนของพี่เปิ้ลเนี่ยคนนี้อยู่กับพี่เปิ้ลมา20 ปี
อ๋อ
เป็นคนที่ดีมากๆไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร เราก็เลยรู้สึกว่าจริงเหรอวะ
อืม
เราไปเปิดไฟใส่กระพริบใส่คนกินนั่งกินเหล้าอย่างนี้ทุกวันเล่นๆเพื่ออะไรวะ ใช่ป่ะ
อืม
สุดท้ายมันก็โอเคมัน
ก็คือสรุปว่าตอนเนี้ยคือเขาอะมีเหมือนมีปัญหากันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่ามันเพิ่งเกิดเรื่องเมื่อไหร่นะคะพี่
ก็คงมีปัญหากันยิบยิบย่อยๆมามองหน้าทำไมไม่ยิ้มให้กู
อืมอืม
เออ
เขากินเหล้าอยู่แล้วกูก็ยิ้มให้อ่ะทำไมมึงไม่ยิ้มให้กูแล้วเขาบางวันเขาก็เดินข้ามมาไม่ยิ้มให้กูทำไมเมื่อกี้ยิ้มให้ทำไมไม่ยิ้มมากินเหล้าด้วยกันไหม
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
แล้วใครจะกล้าไปกินนะฮะ
พี่เปิ้ลทราบมาตลอดไหมครับว่าเขามีปัญหากันแบบนี้มาตลอด
เคยได้ยินมาตลอดเวลาอยู่แล้วฮะว่า เวลาเขาเมาเขาจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดว่าคงไม่เป็นไรมั้งคนเมาแล้วเราก็อยู่กันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
กลัวว่าหลังจากนี้มันจะมีปัญหาไหมว่าด้วยบ้านตรงข้ามกันหรือ
จน
อืม
ยังต้องอยู่ด้วยกันไป
คือหลังจากนี้จะมีปัญหาไหมเนี่ยพี่เปิ้ลเชื่อว่าคงไม่มีแล้วฮะคงไม่มีจากสายตาที่เขารับปากกับทางตำรวจรับปากกับสื่อมวลชนทุกคนรับปากกับพี่เปิ้ลแล้วก็ขอโทษแล้วเนี่ยพี่เปิ้ล ก็คิดว่าไม่มีปัญหาคิดว่า ในอนาคตถ้าเขาเดือดร้อนอะไรเขามีอะไรให้พี่เปิ้ลช่วยเหลือ พี่เปิ้ลก็อยากจะช่วยเหลือเขานะ
อืม
ใช่
แต่อยากให้เปิ้ลทราบข่าวว่าตอนที่พนักงานเราบอกเปิ้ลรู้สึกยังไงบ้างครับเป็นโมโหหรือว่ายังไงครับ
พอเขาบอกพี่เปิ้ลโมโหพนักงานมากกว่า
เออ
ไม่ยอมออก
เพราะพนักงานเนี่ยปล่อยให้เวลาผ่านไปไปแจ้งความแล้วปล่อยให้เวลาผ่านไป1 อาทิตย์เต็มๆแล้วค่อยมาบอกพี่เปิ้ล
อืม
พี่เปิ้ลถึงได้แบบ ต้องให้เรื่องมันจบไงแล้วไม่บอกพี่เปิ้ลแล้วเรื่องไม่จบเงี้ย เกิดวันดีคืนดีขอโทษนะ เขาไม่พอใจอะไรอีกแล้วเดินถือมีดเข้ามาในบริษัทแล้วจ้วงแทงลูกเราที่นั่งทำการบ้านอยู่ในบริษัทเนี้ย ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพี่เปิ้ลก็เลยต้องนี่ไม่ได้ ต้องการให้มันเป็นข่าวเป็น อะไรทั้งสิ้นเลยแต่ เราจำเป็นต้องเคลียร์ปัญหาทุกปัญหาใช่ไหมฮะเพื่อให้ทางเนี่ยมันเรียบที่สุดเพื่อเรากำลังเดินไปข้างหน้าด้วยกันใช่ป่ะฮะ
มันถือเป็นครั้งแรกไหมครับกับบริษัทของเราที่เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เป็นครั้งแรกฮะเป็นครั้งแรกของบริษัทเลย
อืม
เพราะบริษัทเราพนักงานทุกคนก็ friendly นะทำงานบันเทิงทำงานโอ้ อะไรทั้งหลายแหล่ก็
สภาพจิตใจ
เขายังวิตกกังวลหรือกลัวระแวง
คือ ผมว่าพนักงานบางคนก็อาจจะระแวงอะเพราะเป็นผู้หญิงหลายคนเนี่ยแล้วเขาก็จะนั่งกินเหล้าอยู่ตรงข้ามทุกครั้งอะ ทุกวันน่ะ
อ่า
จะเกิดอะไรอีกไหมอะใช่ป่ะแต่สำหรับพี่เปิ้ลแล้วก็พนักงานทุกคน ตัวพี่เปิ้ลเองก็คิดว่าไม่ถ้าเขารับปากแล้วก็คงไม่มีอะไร
อืมโอเคจบกันด้วย
ฮะ
จะมี
ดีแล้วกัน
ก็มีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกได้กินเหล้าขาดน้ำแข็งเดี๋ยวซื้อไปให้
มาตรการ
<laughs> จะได้อารมณ์ดีขึ้นนะ
เราต้องมีการออกมาตรการอะไรพี่เปิ้ลเพราะว่าแบบมันเป็นคนที่ใกล้ๆกันอ่ะบ้านใกล้เรือนเคียง
ฮะ คิดว่าไม่น่าจะเขาก็ไม่น่าจะอะไรเพราะเวลาเขาไม่เมาเนี่ยเขาพูดจาสุภาพมากนะ
ออกไป
โอเค
เออ
เอา
แค่นั้นเอง
อ่ะเรื่องนี้จบค่ะลูกพี่
ออเกสดี
จ้ะ
น้องออเกสเป็นไงบ้างคะพี่
ขึ้นยังคะ
อ๋อออเกสก็ เขาเป็นแบบเหมือนกับ ภูมิคุ้มกันของเขาค่อนข้างจะ น้อยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นแผลในปากเงี้ยบ่อยมากพอเขาวีคปุ๊บเนี่ยจะเป็นแผลในปากแล้วเขาไปกินอะไรไม่รู้ของเล่นอะไรแล้วมันแตกในปากเป๊ะ
อืม
พอเป็นแผลปุ๊บทีเนี้ยมันก็ติดเชื้อ
อืม
แล้วเขาก็ไปกินข้าว แผลมันก็เลยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแบคทีเรียสะสมเขาก็เลยต้องให้น้ำเกลือตอนนี้ก็ต้องแอดมิดอยู่2 วัน 3 วันนะฮะ
อืมดังไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงใช่ไหมเห็นเข้าโรงพยาบาล
ใช่ โอ้ไม่มันเป็นเขาเรียกอะไรเริมเหรอเป็นเริมเป็นไวรัสเงี้ยฮะใช่
อืม
ตอนนี้ก็ คงต้องดูแลเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรพวกนี้เรื่องของเล่นเรื่องอะไรที่เอาเข้าปากเพราะเด็กอายุ3 ขวบอ่ะเจออะไรก็เข้าปากเคี้ยวโป๊ะแปะเคี้ยวไปเคี้ยวมาระเบิดเป๊ะในปากเงี้ย ประจำอ่ะแล้วออเกสนี่ยิ่ง เฮี้ยนเฮี้ยนอยู่
แซ่บ
แกแสบสุดแล้วแสบสุดแล้วในบ้าน
มีแบบหงอลงไหมคะเพราะต้องเข้าโรงพยาบาล
อะไรนะฮะ
แบบเข็ดไหมคะต้องแบบเอาของเข้าปากหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเกสเขาก็ไม่รู้เรื่องอีกอ่ะเขาก็ หน้าเขาก็นิ่งๆของเขาอย่างเงี้ย แล้วพอเผลอปุ๊บพอกล้องไม่จับเขาก็แว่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 อะไรของเขาไปเรื่อย ค่อนข้างจะไม่ปกติอยู่ฮะออเกส
โอเคขอบคุณค่ะ
ย่าค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ